เมื่อกี้ผมโดนยิงฮะมีคนกำลังขึ้นมา มาดวลกัน
Hey man Hello Be friendly No kill me okay Hello Please help me
เต้ยหรือเปล่า
อ้าวใครวะ
พี่เต้ยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ผมเองแฟนคลับพี่เต้ย
เอาแล้วยิงพี่ทำไมเนี่ย
เจอพี่เต้ยด้วย
<laughs> ยิงพี่ทำไมเนี่ยใครยิงพี่
แคนผมนี่แหละ
โอ้พี่โดนยิงเนี่ยโอ้
ขอโทษนะพี่เต้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> โอเคไม่ยิงกันนะ
อย่าทำผมนะ
โอเคพี่ไม่ทำพี่เก็บปืนแล้ว
โอเคครับ
โอเคลูกผู้ชาย
โอเคครับ
มาพี่อยู่ข้างบนนี่แหละ
มาแล้วทำไมเสียงคุ้นๆ
<laughs> โอเคโหเจ็บเลยเสื้อพังเลย
แป๊บนึงนะฮะ
สัตว์เอ้ยแม่งคนรู้จักกูดีกว่าแม่งแฟนคลับ <laughs> เจอแฟนคลับยิงชิบหาย โอ้ยเราก็ว่าใครไปยิงเรา
ไปหาพวกเพื่อนผมไหมครับ
โอเคฮะไปก็ได้ แต่ตอนนี้มีเสื้อไหม
มาครับ ไม่มีครับ
เสื้อ
นี่ผมอยู่นี่มา
โอเค
ตามผมมาเลยครับ
โอเค โอ้ มีเด็กนำทางเว้ย เฮ้ย เอาละฮะตอนนี้อาการซุ่มยิงเริ่มเกิดขึ้น
วิ่งมาแล้ว
มันวิ่งมาแล้วมาแล้ว เอาละฮะตอนนี้ก็มีผมว่าอยู่กลุ่ม
แฮกเกอร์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 
ใช่หรอโปรเหรอ
ใช่โปวิ่งเร็ว
เฮ้ยชิ
เฮ้ยมันเล็งเราอยู่
ตัดที่หมาย
ชิบหายมันเล็ง
เหี้ยเจอโป
อยู่อุ้ย
โอ้ยวิ่งโคตรไวอะ โอ้ยเหี้ยนั่งคนหรือเดอะฟ้าไม่ได้สัตว์โอ้โหวิ่งไป jumper เลย เหี้ยเควิ่งไป jumper เลยอะ
ใครมีโมซินยิงเลย
โอ้ เฮ้ยวิ่งไวมากอะเฮ้ยครั้งแรก เนี่ยเจอโปกับตา มันมีปืนไหมอะ โอ้ยวิ่งโคตรไวอะ
มีครับ
ชิบหายมีปืนด้วย
เหมือนจะเป็นโปรด้วยซ้ำ
โปแน่นอน เป็ดโปหรือเปล่า
โปอยู่แล้ว โปครับโปวิ่งเร็ว
โอ้ เงียบๆ โอ้ยเฮียวิ่งโคตรไวอ่ะ เย็ดเค เหมือนมันรู้ปะวะ เหี้ยแล้วไงกูเจอโปร
คงจะรู้
โอ้โห วิ่งไวมากฮะมันนั่งไงรู้แล้วมันรู้แล้ว โอ้ มันรู้แล้วท่านผู้ชมว่าเราอยู่ตรงนี้ ความชิบหายบังเกิดแล้วเจอโปร เฮ้ย
พี่เต้ยไปเจรจาไหม
ไปไหนนะ
เจรจา
คงไม่ต้องเจออุ้ยวิ่งไปหลังโดมแล้วมันคงไม่ต้องเจอจานละงานนี้มันเอาแน่นอนถ้ามันโปรเงี้ยถ้าคนดีจริงเขาคงไม่เล่นโปรหรอกมันต้องเล่นเหี้ยแน่นอนไม่ต้องห่วง <laughs> เตรียมตัวอย่าไปเจรจางี้ต้องยิงอย่างเดียว ไม่เอาแน่มันวิ่งอ้อมไปหลังข้างนู้นแล้ว ถ้าเดาไม่ผิดนะเดี๋ยวมันจะวิ่งอ้อมมายิงข้างหลังเราเพราะแม่งได้สิทธิ์ตรงที่ว่าแม่งวิ่งเร็ว ก็โดนวางข้างหลังไว้ด้วยแล้วกัน มันจะวาร์ปมาข้างหลังเราก็ได้
ย้ายไหมย้ายไหมย้ายทำไม
กลัวโปเหรอเอาเลยปะล่ะบวกเลยปะล่ะ <laughs> เอางี้เดี๋ยวกระจายกันไปแล้วกันเดี๋ยวผมจะวิ่งไปดูข้างหลังตรงนู้นให้ นะโอเคเนาะ
โอเคครับ
เอาละกูมาเสี่ยงตายกัน
มันเข้าคุกแล้วนะ
มันออกมาแล้วครับมันออกไปวิ่งหลังโดมแล้วเมื่อ กี้ผมเห็นวิ่งปู๊ดไปอยู่
แล้วใครยืนอยู่ในคุกอะ
มีเหรอ
ตุ่มมันทางนี้เลย
เออเฮ้ยมีสองคนเหรอวะเนี่ยเอ้าเมื่อกี้วิ่งไปแล้วมันวิ่งกลับมาได้ไงวะ โคตรไวเฮียมองไม่ทันเลยอะ
ตรงไหนตรงไหน
ในคุก
อยู่ในคุก
เฮ้ย สงสัยจะเล่นดีๆไม่ได้แล้วพวกนี้ เอาไงดีวะ ไอสัตว์เอ้ยติดอีก ว่ะงั้นเราก็ต้องอ้อมข้างหลังแล้วท่านผู้ชมถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็นะ แม่งวิ่งไวมากอะ เจ็ดเคกูเจอโปรครั้งแรกครับผมที่เจอโปรกับตัวเองเลยนะฮะปกติคนอื่นก็เจอกัน เฮ้ย ทักมาอีก โอเคขอดูอีกรอบหนึ่งฮะ มันไม่ออกหรอกฮะมันก็วนๆอยู่แถวนั้นแหละ กลับไปถามมันก่อนฮะ เอาสรุปเมื่อกี้มันออกเหรอ สรุปเมื่อกี้มันออกเหรอ มันไปไหนแล้ววะ
มันไปในหมู่บ้านแล้วมั้งเมื่อกี้เห็นมันเข้าไป
อ๋อ
มันอ้อมมายิงมันอ้อมมายิง มันยิงผมไหมน่ะ
มันอ้อมมายิงเราแน่นอนอะ
มันยิงผมแล้วนะเมื่อกี้
นั่นไงเอาละเอาละ
เอาแล้วไง
มันใกล้ถึงเราแล้วมันกำลังวิ่งมาหาใกล้ถึงเราแล้ว กระเป๋ากูพังแน่เลยเนี่ยโอ้ยกูว่ากระเป๋ารูนู่นนู่นนู่นอ่ะซอมบี้นี่หว่าเฮ้ยซอมบี้ดูระยะซอมบี้แม่งวิ่งดิ ดูซอมบี้วิ่งข้างหน้าดูดิมันวิ่งไปไหนอะ
เกียร์เลยพี่เต้ย
ลุยเลยไม่ต้องกลัว <laughs> สัตว์เอ้ยติดต้นไม้ ส่วนใหญ่แล้วโปรไม่ใช่ไทยหรอกต่างชาติทั้งนั้น เมื่อกี้เสียงปืนสิ้นสุดตรงไหนอะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง เฮ้ยสองคนสองคน
ไหนวะ เย็ดเคกูว่าแล้ว ตรงไหนวะ มอบ
ข้างหน้าเราเลยครับ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างหน้าเราเลย
วิ่งไวมากมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อุ้ยไอสัตว์กูว่าแล้วโปไม่รอดแน่นอน เย็ดเค แสบมากฮะช่วงนี้เจอโปบ่อยๆนะ ไม่ใช่เจอโปบ่อยสัตว์เพิ่งเจอครั้งแรกแต่เห็นคนอื่นก็เจอเยอะละ เฮ้ย